วัสดี FC ทุกท่านนะคะ เอ้า โอ้โห เรามันเจออะไรตะเกาะนี่ เจอน้ำ โอ้ย เจอหนามกุหลาบ ตะเกาะเสื้อขูด หนังอีก โอ้โห เจ็บมากเลย FC ไปทุกคน นะ วันนี้บรรยากาศตอนแรกก็นึกว่าแต่ มันจะหนาว หนาวตอนเช้า แต่ยังมีลมเย็นๆหนาวอยู่ แต่แดดก็ออกมาก็โคตรร้อนเหมือนกัน แต่เมื่อเช้านี้ครึ้มค่ะ ครึ้มเหมือนแบบว่าฝนจะตกนะทุกคน แต่พอเที่ยงตอนนี้เที่ยงแล้วนะคะ แดดเริ่มมาแล้ว แดดเริ่มร้อนแล้วตอนนี้ท่านผู้ชม ไป นี่ค่ะต้นเฟื่องฟ้านะคะ แต่เดี๋ยวตอนเย็นค่อยเอาน้ำนะคะ มาลง นะอีกรอบหนึ่งเนาะ เอา ปลิวปลิวแล้วใบปลิวแล้ว แต่เรานี่มาดูต้นคอสมอสของเรา นี่ ต้นคอสมอสสูงทุกวันทุกวัน นะสูงกว่าเดิมอีก นี่นะคะ โอ้กำลังจะออกดอกแล้วพี่น้อง นู่นนี่นะคะ คอสมอสกำลังจะออกดอกแล้ว นี่ให้ทุกคนดูภาพแบบนี้เลยท่านผู้ชม สูงกว่าต้นแรกที่เราปลูกเนาะ นะ เดี๋ยววันนี้เราก็รอรถปูน เดี๋ยวรถปูนมานะป้าก็จะเทปูนเพิ่มนะคะ เพราะว่าเห็นเสือบอกว่าน้องน้ำมนต์บอกว่าลานบาส เล็กไปอยากได้แบบ เทกว้างๆหน่อยนะเราก็ไม่รู้ว่าจะเทตรงมุมไหนอีกนะเดี๋ยวเราติดตามดูในคลิป FC นะแต่ตอนนี้เราก็มาดู นะดอกคอสมอสนะคะดู นะ บางคนก็จะเรียกคอสโมนะ นะพี่มวยก็จะเรียกคอสโมเนาะ แต่ทางนี้เขาจะเรียกคอสมอส นะ นี่นะคะสวยงามมาก นะโอ้อันนี้น่าจะเปิดสปริงเกอร์เนาะชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียว อ่ะดอกพุดก็กำลังขึ้นนะคะสีขาว นะ หอมนะคะถ้าดอกพุดนะถ้าดอกพุดใหญ่ยิ่งหอมเลย นี่นะ FC นี่กำลังจะออกดอกแล้ว นี่อันนี้ออกแล้วนี่ นี่ดอกเริ่มมาแล้วทุกคน อันนี้ก็กลายเป็นสวนดอกไม้ไปเลยนะ พอว่าแก่ปุ๊บถอนออกปุ๊บ ที่ร่วงนะเราก็ ไม่ต้องเพาะอะไรแล้วนะมันก็จะขึ้นเองโดยธรรมชาติ นี่ดูทางนี้นะ นี่ <laughs> ออกดอกแล้วทุกคน นี่นะคะสวยงาม ดูนะ นี่นะ สวยงามมากนะคอสมอสสวยจริงๆนะ FC สวยจริงๆ เนาะ นะถ้าใครมีสวนก็ปลูกไว้สักนิดหนึ่งก็ยังดีเนาะทำเป็นแปลงซื้อบล็อกมาใส่แบบนี้นะคะแล้วก็ทำเป็นทาง แบบวงเล็กๆนะคะเดี๋ยวแอนทำบ้านใหม่แอนก็จะ เขาเรียกว่าปลูกเหมือนกันเนาะปลูกเล็กๆเพื่อความสวยงาม นะเขาเรียกว่าทำมุมของการปลูกดอกคอสมอสนะคะ จ้ะ ให้มันเป็นสวนเล็กๆนะสวยๆแบบธรรมชาติ นะ นี่ค่ะเพราะว่าคือ เราไม่ต้องหว่านเพิ่มเลยนะเราแค่เอาต้นมันออกเมล็ดมันก็ร่วงเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาอีกไง นะเพราะฉะนั้นเป็นอะไรที่มันคุ้มค่ามากๆเลยนะคะปลูกครั้งเดียว นะ ปลูกครั้งเดียวเห็นความสวยงามไปตลอด คอสมอสคอสโมคอสมอสของเรา นี่นะคะ ต่อไปเราก็จะรอแค่ดอกไม้บาน ไป เราไปดูซิเปิดตัวคนสวนคนใหม่ แห่ง บ้านป้าอ้วนนะ เพราะว่า แต่งตั้งเป็นคนสวนนะคะดูแลเรื่องต้นไม้นะคะโดยเฉพาะเลยนะคะเปิดตัวคนสวนคนใหม่ นะคะ นะเรื่องต้นไม้ใส่ปุ๋ยต่างๆนะทุกคน ค่ะ นั่นกำลังครกโอ้นี่ฮะ คนสวนประจำ บ้านป้าอ้วนนะ ว่าทำไมเขาหายไปไหน
เอาอะไรนะเอามะละกอมาปลูกแล้วก็เลยเอาดินมาใส่ด้วย
โอ้ โอ้นี่นะฮะ เรื่องต้นไม้ต้นอะไรไม่ต้องห่วงเลยนะคะเพราะว่าคนนี้เขาเป็นคนสวนนะ ส่วนเราก็จะเป็นคนตัดหญ้า นะ คนดูแลความสะอาด ก็ ทุกคนค่ะ <laughs> นะ มาดามคนใหม่ด้วยนะ นะ
ลืมใส่ต้นนี้เลยเห็นไหมพอพูดมาดามแล้วก็ลืมทันทีเลยนะเนี่ย
<laughs> นะไอ้ที่ใส่นี่ไม่เพราะอะไรหรอกเพราะว่าแดดมันร้อน
ใส่ปุ๋ย
แล้วมันแสบตาด้วยนะ
เออ
FC อาจจะเห็นเราใส่หมวกใส่แว่นตา
ลมแรง
นะ
ตาม
ใช่มันเข้าตา คนสวนคนใหม่เห็นไหม ดูแลเรื่องสวนเรื่องปุ๋ยเรื่องน้ำ นะคะ เวลามีผลผลิตก็ทุกคนก็ได้กิน
ใช่
นี่นะคะโอ้ไม่ได้เจอนานต้นมะละกอสูงขนาดนี้เลย
โอ้ยมันโตไว
โอ้โห ทำไมหลังบ้านเรายังเตี้ยๆเมาะๆแม่ๆอยู่เลย เอ้า มะนาวออกลูกแล้วเหรอ
ส้มเขียวหวาน
เอาส้มเขียวหวาน โอ้โหตะลึง โอ้ยตะลึงส้มเขียวหวานขึ้นแล้ว จริงเหรอป้าดา ส้มเขียวหวานดีหลีติ
ส้มเขียวหวาน ลุ้นว่ามันจะหวานหรือมันจะเปรี้ยว้
โอ ส้มเขียวหวาน
ลุ้นกัน
ซื้อมาวันนั้นใช่ไหม
อืม
โอ้ได้กินแล้วจะได้กินแล้วท่านผู้ชม แต่ตะลึงต้นมะละกอนี่แหละ โตไวมาก
โตไวมากเลยเนาะ
โอ้ แหมเราไม่ได้วันนั้นมาตัดหญ้าก็เห็นมันโตแค่นิดเดียว อันนี้โตขึ้นมากเลย
มาวันนี้โตแล้วเนาะ
โอ้ยเนาะเวลา ผ่านไป
ไม่รู้พันธุ์อะไรป้าอ้วนซื้อมาน่ะ น่าจะไม่ใช่เตี้ยชุมแพนะ
อันนี้คนสวนบ้านป้าอ้วนนะคะ
เพราะว่ามันไม่เตี้ย
เนี่ยคือเขามีตำแหน่งนะ FC เขามีประจำตำแหน่งด้วยนะคะ วันนี้คิดว่าป้าอ้วนน่าจะเดินทางกลับประเทศเนาะเห็นบอกว่าจะกลับวันที่9 กุมภาพันธ์
อืม
ก็ขอให้แม่อ้วนนะคะเดินทางกลับประเทศอย่างปลอดภัย
ทางปลอดภัย
นะคะปีหน้ามาใหม่เนาะ
ปีหน้าฟ้าใหม่เจอกันอีก
นะ เราต้องเด็ดออกบ้างเนาะ
เด็ดออกมันไม่สวย
อ๋อ ต้องเด็ดแล้วเดี๋ยวมันจะออกใหม่ใช่ไหม
เออมันก็ขึ้นมาเรื่อยๆเด็ดออก
อันไหนที่ใบไม่สวยก็เด็ดออกใช่ไหม เอา
ไม่รู้ว่าจะเป็นตัวผู้หรือตัวเมียแบบนี้นะ
นี่นะคะ ไม่รู้จะเป็นตัวผู้หรือตัวเมียก็ลุ้นกันเอา
ลุ้ นกัน
ลุ้นกันไป FC ว่ามันจะเป็นตัวผู้ตัวเมีย เพราะว่าตรงสวนต้นหย่อมตรงนั้นก็ไม่รู้จะเป็นตัวผู้ตัวเมียนะ
ถ้าเป็นตัวผู้ก็ตัดออก
เดี๋ยวเราค่อยหามาปลูกใหม่เนาะ
เออ
อันไหนที่ปลูกใหม่เมื่อวานนี้บ่
นั่นแหละ
นี่นะต้นที่ปลูกใหม่เมื่อวาน
น้อยๆนั่นแหละ
แล้วก็ตัวน้อยๆนั่นน่ะ เพราะว่าเราปลูกต้นไม้เราก็ไม่รู้ว่าต้นไหนมันจะมีชีวิตรอดหรือไม่รอด
โอ้มันไม่รอดค่ะ
มันจะตุ้ยหรือไม่ตุ้ยเราก็ไม่รู้นะ FC
มันไม่รอดเราก็เอามาทดแทน
เราก็ซื้อมาปลูกใหม่เลย นะ
ทดแทนได้
เพราะเดี๋ยวนี้มันมีต้นปลูกต้นไม้เยอะแยะนะคะ
อืม
เราไม่ต้องไปเสียดายเมล็ดก็ไม่แพงถุงละ10 บาทก็มี5 บาทก็มีเยอะแยะ
เขาเห็นอะไรนะเขาเห็นอะไร เห็นอันต้นมะม่วง
นี่นะโอ้โหของเรา วันนี้ก็มาดูแลเพราะเมื่อวานไปเลือกตั้ง
กลัวไม่ทันเพื่อน
นะก็วันนี้ก็มาดูแลต้นไม้บ้านแม่อ้วนนะคะเพราะว่าเพิ่น มีตำแหน่งใหม่ นะคะอย่างไอ้แดงก็ตัดหญ้าเนาะตัดหญ้าเรียบร้อยแล้วค่ะตอนนี้แห้งแล้งแล้ว
เจ้าเขียวหวาน
<laughs> วันก่อนก็มาตัดตรงนี้เรียบร้อยแล้วป้าดาก็จะได้
เออ เรียบร้อยแล้ว
โล่งสบายแล้ว
อันนี้ก็ส้มเขียวหวานจะเป็นส้มหรือจะเป็นมะนาวก็ลุ้นกันค่ะ
เดี๋ยวหวาน นั่นแหละ FC เอ้ยดูนะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะขอบคุณ FC ท่านมากค่ะสวัสดีค่ะ อุ้ยเราไปดูคอสมอสมาสวยมากเลย
กำลังออกดอกแล้วมั้ง
ต้นมันสูงเนาะ
พรุ่งนี้นะ
สูงกว่าเดิมอีก